สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้นะครับผมก็ได้ประมูลสินค้ามาหนึ่งชิ้นนะครับ เป็น รองเท้าโรลเลอร์สเก็ตนะครับ จาก Chilindo นะครับ ก็เพิ่งได้ของมา เดี๋ยวแกะดูเลยดีกว่า สำหรับเพื่อนๆนะครับที่จะประมูลเว็บเนี้ยผมอยากจะแนะนำอย่างหนึ่งนะ คือ ของบางชิ้นน่ะ ควรจะประมูลที่ราคาต่ำกว่าท้องตลาดสักเท่าตัวหนึ่งจะดีที่สุดนะครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ แต่บางทีอ่ะผมก็เห็นหลายคนแบบว่าประมูลกันราคาแบบเกินจริงมาก ไม่รู้ว่าต้องการเอาชนะกันหรือว่ายังไง แต่ก็ ประมูลกันแบบ ราราคาแบบเกินเกินเกินความเป็นจริงอ่ะ ก็อยากจะบอกว่าไม่ต้องไปไม่ต้องไปชูดราคาสูงขึ้นขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าของมันมีหลายชิ้น คือเราเห็นว่าราคามันไม่สมควรแล้ว เราก็ไม่ต้องเราก็หยุดไว้แค่นั้นนะครับ ไม่ต้องไปประมูลต่อ เพราะว่าถ้าประมูลต่อราคาก็จะยิ่งสูงขึ้นสูงขึ้นแล้วมันเกินความจริง พอของราคาสูง เราได้ของคุณภาพไม่ดีมาเนี่ย ก็จะ เกิดความไม่พอใจกับสินค้าอีกใช่ไหม ผมว่านะ คือเรา อย่าไปประมูลมันราคาสูงมากเลย อ่ะ นี่ครับ อันนี้ก็นะครับ เป็นรองเท้าโรลเลอร์สเก็ตนะครับ โอ้ย หนักว่ะ in-line skate นะครับ แต่ผมดูจากกล่องแล้วอะดูจากกล่องดิ มันแบบ ไม่ค่อยโอเคเลยอะ บุบบุบบี้บี้ ของพังเราไม่รู้ อืม นี่นะครับ ก็เป็นข้างใน อืม ดูจากวัสดุแล้วก็ ไม่แน่นไม่แน่นหนาเท่าไหร่ครับ เหมือนกับว่า อ่า สำหรับคนที่หัดเล่นนะ สำหรับผู้ที่หัดเล่นนะครับ ก็ประมาณนี้ อืม เพราะว่าดูจากวัสดุดูจากอะไรแล้วไม่ค่อยจะแน่นหนา ไม่ค่อยจะโปรเท่าไหร่ คนที่เป็นมือโปรไปเล่นก็คงแบบว่าสะดุดกันบ้างแหละ นะครับ โอ้โอ้ย อะไรอะ เหมือนจะเป็นที่ไข นะครับ อืม ก็สำหรับล้ออ่าสำหรับรองเท้าโรลเลอร์สเก็ตนะครับ หรือโรลเลอร์เบดเนี่ย มัน จะมีอยู่ข้างหนึ่งครับ ที่มีเบรก นี่ครับ มันเป็นตัวเบรก คือผมว่า เดี๋ยวผมจะแกะออก เพราะว่า ไม่จำเป็นต้องใช้มัน ก็สำหรับสินค้านะครับ ก็ประมาณนี้ ผมประมูลมาได้ที่ราคาเท่าไหร่วะ โอ้ย ราคา นี่ครับ สี่ร้อยหก บาทนะครับ แล้วก็ ใช้ voucher item ลดไป ห้าสิบ บาทนะครับ แต่รวมค่าขนส่งอะไรแล้วอ่ะอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบห้า บาทกว่าๆมั้งครับ ก็ประมาณนี้ สำหรับใครนะครับที่จะประมูลผมก็แนะนำอย่างหนึ่งเลยนะ ว่าอย่าตีราคามันสูงเกินไปครับ คือ ตีราคามันสูงเกินไปอ่ะของมันจะได้ไม่ไม่สมกับคุณภาพ ไม่สมกับราคานะครับ ก็เราไม่ต้องไปชูราคามันสูงมากหรอก มันมีหลายชิ้นมันประมูลทั้งวันนะครับ แล้วก็ค่อยเอาชิ้นต่อไปก็ได้ ถ้าเกิดว่าราคานี้มันสูงเกินไปแล้วเราก็หยุดไว้รอรอมันประมูลจบ แล้วก็ค่อย ตีละค่อยตีประมูลที่อันใหม่ จะดีกว่านะครับ สำหรับวันนี้ผมก็จะมารีวิวให้ดูแค่นี้แหละครับ เพราะว่าอันนี้ยังไม่รู้เลยว่าลองเล่นแล้วมันจะเป็นยังไง ก็เดี๋ยวถ้ายังไงแล้วเล่นแล้วเป็นยังไง เดี๋ยวจะ รีวิวอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ